อัดคลิปแล้วโอ๊ย
อะไรวะ
เสียงดังดัง
ขอโทษขอโทษ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเราจะกราบทำไมวะ ไม่เคยอัดคลิปอัดคลิปครั้งแรกนี่ทำยังไง เล่นเกมเมลอนเพกาวนะครับ มาดูกัน มาดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ ขอขอไอก่อน
โอ้ แทรกแทรกเสียงแทรก แทรก ขอโทษที่มีเสียงแทรกรบกวน นี่ผมจะทดลองด้วยตัวนี้ ผมจะเล่นไปตามไปรีบเปื่อย คลิปชื่อคลิป
ชื่อคลิปคือชื่ออะไร
เล่นไปเรื่อยเปื่อย ตั้งชื่อคลิปได้แหละ
โอ้ย
ไม่ต้องห่วง
เป็นชื่อคลิป เดี๋ยวไอแอปเปิลตัวนี้มันก็จะเล่นไปเรื่อยเปื่อยเหมือน
โอ้เสียงแทรก
ไม่รู้ว่าหนูจะไอไปถึงไหนอะ
เอ้ย คิม อันก็ไม่ต้องเลยพี่จะเก็บอยู่ห้องเก็บเสียงคนเดียวแล้วเนี่ย เสียงดังดังเนี่ย ไม่มีเวลาคลิปเลยเนี่ย เจ้า เจ้าทำผิด เจ้าต้องลองทำโทษขอหาไปปล้นเกงในคนอื่น
ยังวะ
อ่ะไป ไปกันทั้งคู่เลยไป เปรตนี่เปรต คลิปจะมีความยาวสิบนาทีพอ เพราะวันนี้คือวันคลิปทำแรกทำคลิปครั้งแรก เพราะฉะนั้น อย่าถือสาอะไร เพราะผมเพิ่งทำคลิปครั้งแรก เสียเลือกเสียงเดี๋ยวผมตรวจ ถ้าเกิดมันเสียงมันเสียงเบาแค่ไหน เดี๋ยวผม จะเอา เสียงนี้ไปเพิ่ม
อือ
มาแรงไปหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้
ใช่
โอเค ขี้เกียจทดลองแล้วอ่าเราจะมาทำเอ่อชุดเกราะเดี๋ยวใส่ชุดเกราะก่อน ตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกัน อ่ามาดูกันมาดูอ่ามาดู
อะไร
คราวนี้นี่จะมีชุดเกราะแบบ จะทำสงครามรบ แอง อ้าว โทษทีนะเพื่อนฉันไม่ได้ตั้งใจหรอก นี่ นาย นี่นายจิมมี่ นายทำอะไรของนายเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าเรียนแบบพี่เขา
จิมมี่ จิมมี่ จิมมี่นี่กระทืบจิมมี่นี่กระทืบจิมมี่อ่ะหัวขาด กระทืบตัว โอเคคอนยาวกี่คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ยโอเคโอเคไม่เป็นไรหรอก
พี่แคน
จะทำไปเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีเรื่องอะไรที่แบบ
พี่แคนหนูอยากได้อยากได้ปีกเหมือนพี่อ่ะ
เนี่ย ไม่ต้องสนใจแล้วถ้าเกิด นั่งเล่นแบบไม่รู้เรื่อง
อยากได้ปีกเหมือนพี่
มันสอน
เลี้ยงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวสอน เดี๋ยวเอาทำคลิปสอน ลงเอาไอ free item
ถ้างั้นหนูไปเล่นเกมฟรีก่อนเดี๋ยวหนูไปเล่นเกมรอก่อนด้วย
เอาไปเลยกระดูกหักไป โอเค
おはようございます。
อะไรอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษทีเมื่อกี้โฆษณามา แล้วก็มาเล่นกันต่อเลยดีกว่า เมื่อกี้ต่อจากเห็นเดี๋ยวเรามารีวิว What the hell is that? ห่วย ห่วย
อืมอยากได้ดู
เมื่อกี้ได้มาจอมพิมพ์ที่ที่ผมเห็นไหม โอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรอะไรวะเนี่ยอะไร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 วะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปใช้โปรแกรมตัดคลิป เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอโหลดมาเดี๋ยวขอโหลดแอปโปรแกรมตัดคลิปก่อน เหมือนว่าโปรแกรมอาจไม่มองโปรแกรมตัดคลิปมันจะ เมมเยอะไป โอ้เมมยิ่งสิบห้าเมมอยู่ด้วย ทำคลิป YouTube ก็คงทำไม่ได้มากหรอก น่าจะประมาณปลายๆสักห้านาทีก่อน โอเค มาเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องอย่างหนึ่งที่จะบอกให้ คุณ ผมจะเรียงเรื่องไอ้นี่นะ
แต่พี่แคนสอน
แต่บางส่วนจะไม่รู้เรื่อง
พี่แคนสอนให้เขียน
อ่ะเริ่มแต่
พี่แคนสอนให้เขียนเอาของฟรีพวกนั้นได้ไหม
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้คือทิ้งนะอันนี้คือแบบเดี๋ยวคนจะหายตัวมันก็คือไม่ได้หายตัวหรอกจริงๆมันก็คือทิ้งเลยแหละ อันนี้ก็คือฟีด ผมจะสร้างปฏิหารแห่ง แห่ง การ พูดอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
อันนี้ทาง Roblox เขายังไม่แจกนะ
เมื่อก่อนมันทำได้ดิ
ที่โคตรสวยเลยแต่ทาง Roblox เขายังไม่แจก ดูพี่แคนดู
อ่ะผมทำลองทำหนังดู
ดูพี่แคน
อยู่ดูนี่นะแก
Oh my god
แกต้องโดนจับ ไม่ไม่ ฉันจะต้องหนีหนีไม่นะหนีหนี ใกล้ทางตันแล้วสิทำยังไงดี
ฉันดาวเดิน
ทำยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวตายโง่อีกโอ้ยหลบหลบหลบก่อนเดี๋ยวเทพเจ้าเขียน บอกตายโง่อีก โอ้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 
อืม ไฟไหม้สองตัวเลยเหรอ
ข้อจะลงโทษพวกเจ้าข้อหาทำผิดทั้งคู่เลยแหละ โอเคนี่ไปไปไป
ทำผิดเรื่องไหนอ่ะ
ไม่รู้มันก็ว่าทำผิดเรื่องไหน
เอ้า
อาจจะเป็นเพราะว่าว่าอีกอีกคนคนทำโทษหนักกับอีกคนทำโทษไม่หนัก แต่มันก็หนักเหมือนกันแหละ และนี่คือเวลาอันสมพอควรแล้วที่ผมจะปิดคลิปเพราะฉะนั้น ผมจะทำอย่างหนึ่งคือตอนก่อนจากลา ฝากติดตามผม ครบ ให้หนึ่งร้อยคนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ บ๊ายบาย